Và để bắt đầu, xin trân trọng kính mời Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính phát biểu.
Your Excellency Paetongtarn Shinawatra, Prime Minister of the Kingdom of Thailand, Your Excellency Phạm Minh Chính, Prime Minister of the Socialist Republic of Vietnam.
Thủ tướng Vương quốc Thái Lan, thưa các vị khách quý Thái Lan và Việt Nam, thưa các bạn phóng viên báo chí Thái Lan, Việt Nam và quốc tế. Hôm nay thì chúng tôi rất là vui mừng, phấn khởi được chào đón Thủ tướng Vương quốc Thái Lan, bà Paetongtarn Shinawatra cùng đoàn đại biểu cấp cao của Chính phủ Hoàng gia Thái Lan. Từ cái cuộc họp đầu tiên là năm 2004 tại Quảng Nam, tại cái để có một cái hội nghị, có một cái chuyến thăm tốt đẹp của bà Thủ tướng đến Việt Nam.
Xin trân trọng cảm ơn Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và sau đây xin trân trọng kính mời Thủ tướng Thái Lan.
สวัสดีค่ะ Xin chào ท่านนายกรัฐมนตรีฝ่ามิงจิน ท่านผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งค่ะสำหรับการต้อนรับดิฉันและคณะอย่างอบอุ่นค่ะ นอกจากนั้นค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีอย่างสุดซึ้งนะคะ ที่นอกจากจะให้เกียรติดิฉันและคณะแล้ว ท่านก็ยังระลึกถึงท่านนายกทั้งสองด้วยนะคะ แล้วก็ยังให้เกียรติครอบครัวดิฉันมากค่ะ ต้องขอขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ ประธานการประชุม JCR ครั้งที่ 4 ค่ะ ร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ โดย JCR นะคะมีความพิเศษ เพราะว่าเป็นนกลไกที่เวียดนามมีเฉพาะกับประเทศไทยค่ะ ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่การเยือนครั้งนี้ที่ไทยและเวียดนาม ยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้าน หรือ Comprehensive Strategic Partnership ค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นความสำคัญของทั้งสองประเทศที่มีให้แก่กันค่ะ และก็เป็นการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยและเวียดนาม โดยทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นช่วงสถานการณ์โลกมีความไม่แน่นอนสูงค่ะ ในวันนี้ค่ะดิฉันกับท่านนายกรัฐมนตรีเวียดนามนะคะได้หารือกันครอบคลุมหลายประเด็นภายใต้บรรยากาศที่เป็นมิตร โดยนอกจากประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีเวียดนามได้กล่าวไปแล้ว ดิฉันขอเรียนเพิ่มเติมเป็นข้อดังนี้ค่ะ ประการแรกค่ะ เราเห็นพ้องที่จะส่งเสริมการเยือนและปรึกษาหารือในระดับสูงระหว่างสองประเทศอย่างสม่ำเสมอ โดยดิฉันเชิญให้ท่านนายกเวียดนามเข้าร่วมการประชุมผู้นำแม่โขงล้านช้าง หรือแม่โขงล้านช้างซัมมิตที่ประเทศไทยปลายปีนี้ นอกจากนี้จะมีการเยือนระดับสูงระหว่างกันเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตของไทยและเวียดนามค่ะ ประการที่2ค่ะเราเห็นพ้องที่จะเพิ่มความร่วมมือด้านของความมั่นคง ของทั้งสองระหว่างกองทัพค่ะตำรวจและหน่วยงานความมั่นคงต่างๆโดยเฉพาะเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของยาเสพติด online scam การค้ามนุษย์และการทำการประมงผิดกฎหมายที่เราทั้งสองประเทศให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ ในประเด็นของเรื่องยาเสพติดดิฉันยินดีที่ทั้งสองประเทศนะคะจะให้ความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะในการสกัดกั้นการลักลอบขนสารเคมีตั้งต้นข้ามแดนค่ะเพื่อผลิตยาเสพติดและทลายขบวนการค้ายาเสพติดนอกจากนี้ในประเด็นของ online scam ทั้งสองฝ่ายจะเพิ่มการแลกเปลี่ยนข้อมูลของระหว่างสองประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อที่จะได้ปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมให้หมดสิ้นไปค่ะ ประการที่3ค่ะเราเห็นพ้องที่จะ เร่งส่งเสริมการเชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยและเวียดนามเพื่อใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของแต่ละฝ่ายและ value chain ซึ่งเกื้อกูลกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ทั้งสองประเทศจะเร่งจัดทำแผนยุทธศาสตร์ความเชื่อมโยง3ด้าน Three Connects ซึ่งประกอบด้วยความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานเศรษฐกิจท้องถิ่นและเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรมเร็วที่สุดค่ะขอให้รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์สองฝ่ายจัดการประชุม Joint Trade Committee เพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการส่งสินค้าเกษตรและปศุสัตว์และดิฉันต้องขอขอบคุณรัฐบาลเวียดนามที่อำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าเกษตรของไทยผ่านเวียดนามไปยังประเทศจีนอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ ในเรื่องของการลงทุนดิฉันขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีเวียดนามที่ให้การสนับสนุนเอกชนไทยในเวียดนามอย่างดีมาโดยตลอดค่ะและต้องได้ฝากท่านช่วยให้มีการแก้ไขปัญหาต่างๆของเอกชนด้วยขณะเดียวกันประเทศไทยยินดีต้อนรับการลงทุนของบริษัท ของเวียดนามเพิ่มเติมค่ะ บ่ายวันนี้ค่ะดิฉันและท่านนายกรัฐมนตรีเวียดนามจะร่วมกันเป็นประธานเปิดงาน Business Forum ไทยเวียดนามซึ่งมีบริษัทชั้นนำของทั้งสองประเทศเข้าร่วมเป็นจำนวนมากและเป็นโอกาสที่จะสร้าง Business Partnership ระหว่างกันมากขึ้นค่ะการคมนาคมขนส่งระหว่างกันทั้งทางอากาศทางบกและทางน้ำโดยในทางอากาศดิฉันยินดีที่จะมีการเปิดเส้นทางการบินตรงระหว่างเวียดนามกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเร็วๆนี้โดยจะเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยซึ่งกำลังพัฒนาเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์แห่งใหม่ของภูมิภาค นอกจากนี้ค่ะทั้งสองประเทศจะส่งเสริมเรื่องการคมนาคมขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทั้งในทาง บกระหว่างไทยกับสปป.ลาวเวียดนามและในทางน้ำระหว่างไทยกัมพูชาเวียดนาม ทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันมากขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลและอำนวยความสะดวกของการชำระเงินข้ามแดนให้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นเพื่อรองรับการทำธุรกิจระหว่างไทยและเวียดนามให้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ประการที่ 4 เราเห็นพ้องที่จะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว ระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยกับเวียดนามมากขึ้นโดยจะใช้ประโยชน์จากเส้นทางการบินตรงใหม่เร็วๆนี้และการเชื่อมโยงทางบกที่สะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เราจะร่วมกันส่งเสริมเส้นทางเดินเรือสำราญในระหว่างสิงคโปร์ไทยและเวียดนามค่ะ ประการที่ 5 เราจะร่วมมือกันให้มากขึ้นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์โดยเฉพาะสาขา STEM และเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่น AI และ Semiconductor ซึ่งในประเด็นนี้ดิฉันขอชื่นชมความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย FPT กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อพัฒนาบุคคลสำหรับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเพื่อพัฒนาบุคลากรด้าน AI ซึ่งรัฐบาลไทยสนับสนุนให้มีความร่วมมือในลักษณะนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ประการสุดท้ายไทยและเวียดนามร่วมกันผลักดันความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและอาเซียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับภูมิภาคของเราค่ะและสนับสนุนบทบาทของอาเซียนในการสนับสนุนสันติภาพในเมียนมาให้เกิดขึ้นค่ะแล้วก็รอที่จะต้อนรับท่านเร็วๆนี้ที่เมืองไทยค่ะขอบคุณค่ะ
Xin trân trọng cảm ơn Thủ tướng Thái Lan Paetongtarn Shinawatra. Buổi gặp gỡ báo chí chung đến đây kết thúc. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn.
Thank you, Excellency Prime Minister Paetongtarn Shinawatra. The press meeting has now concluded. Once again, we'd like to thank Excellency